ชีสมา โอเค กล้วย โอ้โห เพื่อนๆ ทีอย่างนี้แล้วตัวคูณเยอะจังเลย นะทีมาทุน300โอ้โห ตัวคูณน้อยเหลือเกิน 228 นะคะ เพื่อนๆค่ะ
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับเกม SweetBonanza เนาะ อ่ะวันนี้พกทุนมาน้อยนิดเหลือเกินอยู่ที่100เพื่อนๆ อ่ะปาเบตไปที่1ก่อนนะเพื่อนๆนะ ปึ๊บ อ่ะฮะโอเค แล้ววันนี้บาโบจะทำการ auto spin เพราะว่าขี้เกียจปั่นเองนะคะ ปึ๊บ ไปที่ ให้มันหมุนฟรี เอ้ย ไม่ใช่เซให้ auto อยู่ที่50แล้วกัน นะคะ แล้วเราก็จะนั่งรุ้นไปพร้อมๆกันนะ สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างเพื่อนๆ บาโบไม่ได้ไปไหนเลยนะ อยู่แต่บ้านนะ เปื่อยๆเลยนะคะ ปึ๊บ ทุน100นะคะ วันนี้มาทุนน้อยนิดเหลือเกิน โอ้โห ชวดอีกแล้วนะคะ วันนี้ทุนของเราพกมาอยู่ที่100เนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าทุน100เราจะได้อะไรบ้าง เพราะว่าเราทำทุนหนาไปเยอะ มากๆ แล้วทำการซื้อฟีเจอร์ในราคาที่สูงไปเยอะมากๆเช่นกันนะคะ เราก็เลยมาทำทุนน้อยดู เคยทำทุนน้อยไปแล้วแหละ หลายรอบนะคะ ทุน100เราก็เคยเกลือไปแล้ว แต่อันนี้มาแก้มืออีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ปึ๊บ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะ ฝากกดติดตามนะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ โอ้โห ชวดหลายรอบมากๆเลยนะ มา3ตัว 3ตัวชวดอีก1นะคะ กล้วยมา ปึ๊บ สวย โอ้โห นี่แตกค่อนข้างดีนะคะ วันที่16นะ เดือนเมษายนนะ เพื่อนๆ ปึ๊บ สงกรานต์เป็นอะไรที่เงียบเหงามากๆเลยเนาะ เพื่อนๆเนาะ เสียดายเทศกาลไทยเรา นะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ ใส่แมสด้วยนะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อ บาโบก็ค่อนข้างที่จะเปื่อยๆเพื่อนๆ รู้สึกไม่ค่อยสบายเช่นกันนะ ทุน100ของเราวันนี้นะคะ จาก100ลงมาอยู่ที่85แล้วเพื่อนๆ เราจะเกลือกันไหมเอ่ย รอบนี้เราจะเกลือกันอีกรอบไหมเอ่ยปึ๊บ เราจะนั่งลุ้นไปพร้อมๆกัน เพราะว่าไม่เคยทำคลิปที่ auto spin เลยเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ มากับทุน100ด้วย เอาสิ นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เล่นแล้วแบบ100แตกสัก 1,000 มีไหมเอ่ย ปึ๊บ องุ่นต่อไหม โอ้โห อีกไม้เดียวเท่านั้นนะคะ อมยิ้มอีกไม้เดียวเท่านั้นนะคะ เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดจริงๆนะเพื่อนๆเวลามันขาด ไอ้ลูกอมอีกไม้หนึ่งเนี่ย เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดจริงๆนะคะ ผลไม้วันนี้ค่อนข้างที่จะเละเทะนิดนึง ไม่ค่อยจะเรียงกันมานะคะ 80 แล้วจะลง 80 แล้วนะ ลง 80 แล้วแหละ ปึ๊บ auto spin ไปที่ 70 อีกรอบแล้วกันนะคะ แล้วก็นั่งลุ้นไปพร้อมๆกันนะเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าไม่เคยทำทุนน้อย เอ้ย เคยทำไปแล้วแต่เราเกลือไง วันนี้เราจะขอมาแก้มืออีกรอบหนึ่งนะคะ ในทุน 100 นะ ปึ๊บ อีก2ไม้เท่านั้น โอ้โห มาลุ้นกัน อาจจะเกลือก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะเพื่อนๆเนาะ ปึ๊บ ค่าย PP มีเกมอะไรที่น่าเล่นอีกไหมเอ่ยเพื่อนๆ สามารถแนะนำกันได้นะ สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะ ว่าเกมค่าย PP มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ บาโบจะลองไปเล่นดู นะคะ ปึ๊บ สามารถแนะนำได้นะคะ คุยกันได้เลยนะ บาโบคุยคนเดียวค่อนข้างที่จะเหงานิดนึง นะ ไม่ค่อยมีเพื่อน ปึ๊บ 66 แล้วนะคะ 65 แล้วอะ โอ้โห อีกไม้หนึ่ง อีกไม้หนึ่งเท่านั้น ขออีกไม้หนึ่ง เศร้าเลยเมื่อกี้ปัดน้ำตา ลุ้นตั้งนานไม่มา คอมโบตั้งหลายรอบนะคะ ถ้าคิดจะไปต้องไปให้สุดแหละเพื่อนๆ เอาจนทุนหมดเลยก็ได้นะคะ ปึ๊บ ไม่มาเลยนะคะเพื่อนๆ อีกไม้หนึ่ง อีกไม้ โอ้โห เป็นแบบนี้ตลอดมา แล้วก็น่าจะตลอดไปแหละเพื่อนๆ อีกไม้หนึ่งนี่คือแบบชวดหลายรอบมากๆเลยนะคะ 76 ละ เมื่อกี้ลง 60 ใช่ไหม ขึ้นมา 70 แล้วนะคะ มันต้องมีสักรอบแหละว่าที่มันเข้าใช่ไหมเพื่อนๆ ใครจะไปเกลือได้ตลอดเนาะ มันก็ต้องมีได้บ้างนะคะ แต่ก็ต้องเสียไปก่อนใช่ไหมเอ่ย ต้องเสียไปก่อนใช่ไหมถึงจะได้คืน ปึ๊บ โอ้โห ชวดอีกแล้วนะคะ ชวดอีกไม้หนึ่ง ปึ๊บ เพื่อนๆเปื่อยแล้วนะ บาโบเริ่มเปื่อยแล้วนะ ไม่มาสักทีหนึ่ง มาแค่3ไม้3ไม้อยู่นั่นแหละหงุดหงิดชะมัดเลย นะคะ วันนี้นะคะบาโบปรับเวลานะมาเล่นประมาณช่วง บ่ายกว่าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเข้าดีไหม แต่ก็น่าจะดีแหละ น่าจะดีแหละดีก็เฮี้ยแล้วเพื่อนๆไม่เข้าสักทีหนึ่ง รอตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย นะคะ61แล้วนะ มันก็ต้องมาสักทีหนึ่งแหละเพื่อนๆเชื่อบาโบสิบาโบเชื่อในตัวเองเลยบาโบเชื่อในตัวเองเลยเพื่อนๆก็ต้องเชื่อในตัวบาโบเช่นกันนะคะ ว่ามันต้องเข้า อึ๊บ auto spin เราขอปรับไปที่50แล้วกัน อันนี้ bet 1นะคะเพื่อนๆ bet 1ทั้งเกมเลยนะคะกับทุน100นะคะถ้าจะ bet 2ก็กลัวมันจะเกลือนะสิเพื่อนๆ ถ้าใครถามว่าทำไมไม่ bet 2ก็กลัวจะเกลือสิเพื่อนๆเล่นอะไรต้อง save ทุนตัวเองนิดนึง นะคะ เวลาเล่นอะไรต้อง save ทุนตัวเองนิดนึงดูทุนตัวเองก่อนนะ ปึ๊บ โอ้เพื่อนๆใจคอเริ่มไม่ค่อยจะดีละ เพื่อนๆ เข้าแล้วนะตอนนี้เข้าแล้วเห็นไหมเข้าที่ เครดิตเราเหลือ61มาลุ้นกันดีกว่า อันนี้เรา bet ไปที่1นะคะปึ๊บ คอมโบต่อเนื่องไหมสวยแตงโมมาองุ่นก็ได้ พีชมาโอเค กล้วยโอ้โหเพื่อนๆ ทีอย่างนี้ตัวคูณเยอะจังเลย นะทีมาทุน300โอ้โหตัวคูณน้อยเหลือเกิน228นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะเราได้ทุนมาแล้วนะหลังจากนี้คือกำไรล้วนๆแล้วนะคะ4 4 2เท่าไหร่เอ่ย25นะคะถือว่าเยอะแล้วนะจากทุน100นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเบ็ดไปแค่1เองเนาะ โอ้น้อยเหลือเกิน ปึ๊บ แต่คอมโบ พอได้อยู่นะคะ ปึ๊บ โอ้โห ตัวคูณลงหน่อยครับผม โอ้โห ไม่ลงเลยนะคะ 262 นะคะ จากทุน 100 นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 321 เนาะเพื่อนๆเนาะ เอ้ย 320 ถือว่าวันนี้เราก็ไม่เกลือนะคะ ถือว่าแก้มือสำเร็จนะคะ คลิปหน้าบาโบจะกลับมากับทุนเท่าไหร่นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Can we be friends?